ว้าว อร่อยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายสบายดีกันไหมคะ ชิคกี้พายคิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็อย่างเคยค่ะมากินนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะชิคกี้พายยังไม่บอกนะคะว่าชิคกี้พายจะมากินอะไร เรามาดูด้วยกันเลยนะคะว่าในกล่องของชิคกี้พายมีอะไรนะคะ ว้าว นี่ค่ะกล่องของชิคกี้พายและชิคกี้พายก็ยังไม่รู้นะคะว่าข้างในมันคืออะไรนะคะ เรามาเปิดด้วยกันเลย คืออะไรเอ่ยพิวเห็นไหมเอ่ยสวยมากค่ะ นี่เป็นเค้กวานิลานะคะ ว้าว นี่ค่ะโอ้กลิ่นหอมเลยทีเดียว ว้าว ช้าทำไมคะ ชิคกี้พายไม่มีส้อมค่ะ ชิคกี้พายจะทำยังไงคะ ต้องใช้มือใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ชิคกี้พายเอาออกมาจากกล่องแล้วนะคะ หอมมากแล้วก็สวยมาก ชิคกี้พายจะโชว์ใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะอุ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ เป็นเค้กวานิลานะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ข้างในด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สีแดง ว้าว กินกันเลย อืม นุ่มมากนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นวานิลาค่ะ ชิคกี้พายชอบกินเค้กนะคะ ว้าว อร่อยมากค่ะ อร่อย ชิคกี้พายไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ชิ้นนะคะ หนึ่งสองสาม สี่สิบแปดชิ้นนะคะ กับที่ชิคกี้พายกินไปแล้วนะคะ ว้าว อร่อยมาก เนื้อเค้กนุ่มมากเลยนะคะ แทบละลายในปากของชิคกี้พายนะคะ หอมกลิ่นวานิลามากเลยแล้วทำให้เคลิ้มกับการกินมากเลยนะคะ ชิคกี้พายชอบกินเค้กนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เวลากินเค้กชิคกี้พายก็จะกินคู่กับกาแฟสุดโปรดของชิคกี้พายนะคะ เพราะว่าจะได้ควบคุมน้ำหนักของชิคกี้พายด้วยค่ะ เค้กนี้ไม่ค่อยหวานนะคะ ชิคกี้พายชอบกินมาก แล้วก็สำหรับใครนะคะที่คอมเมนต์มาหาชิคกี้พายให้กินนั่นกินนี่ ชิคกี้พายทยอยกินนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ ว้าว ใครที่ชอบกินเค้กวานิลาเหมือนชิคกี้พายมั่งคะ เฮ้ย ชิคกี้พายจำได้ว่าเต่าของชิคกี้พายน่ะไม่มีชื่อ ใครก็ได้ ช่วยกันตั้งชื่อให้เต่าของชิคกี้พายหน่อย ชิคกี้พายมีสองตัวนะคะ ชิคกี้พายต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่ง fan art มาให้ชิคกี้พายนะคะสำหรับ fan art ของใครนะคะที่ชิคกี้พายไม่ได้ลงในวิดีโอของชิคกี้พายนะคะอย่าน้อยใจนะคะเพราะว่าชิคกี้พายไม่สามารถที่จะลงได้ทุกรูปจริงๆนะคะ นอกจากชิคกี้พายมีเต่าแล้วชิคกี้พายยังมีควายด้วยนะนี่ไงเย้นี่ควายของชิคกี้พายเขาบอกว่ากินไก่เยอะๆ ว้าวชิคกี้พายกินเค้กไปด้วยจิบกาแฟไปด้วยเผลอแป๊บเดียวเหลือแค่สองชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะคะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ หมดแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะสำหรับเค้กวานิลานะคะแล้วก็ทานคู่กับกาแฟนะคะว้าวเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยค่ะ ชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะชอบวิดีโอของชิคกี้พายนะคะแล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามชิคกี้พายติดตามกันได้แล้วนะคะถ้าชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย